สวัสดีวันหยุดครับผม วันนี้ก็จะมาทำกับข้าวนะครับผม ย่างไข่ปลาทรงเครื่อง อันดับแรกเราก็ต้องดังไฟรอก่อนนะครับผม ก่อนเราจะไปทำเครื่องหมักเครื่องอะไรไปนะครับผม
คุณดัง
เราก็ต้องมาดังเตาถ่านไว้รอเลยนะครับผม วันนี้เป็นเมนูไข่ปลาทรงเครื่องย่างใบตองนะครับผม ห่อใบตองย่าง อันดับแรกเราก็ต้องดังไฟรอก่อนนะครับผม อันดับแรกเลย
คนดัง
เราก็ต้องดังไฟรอก่อน <coughs> ดังไฟให้มันติดเลยนะครับผม ดังเตาถ่าน นี่เราก็เอาใบตองมาย่างนะครับผม พอดีใบตองก็ไปตัดมาจากข้างบ้านนะครับผม เราจะเอามาลนไฟนะครับผม เพื่อจะไม่ให้มันกรอบ เห็นไหมผม มันจะเหนียว พอมันโดนไฟแล้วมันจะเหนียวนะครับ ใบตอง เราก็เอามาลนเท่าที่เราเก็บมานะครับผม เท่าที่เราใช้ครับผม อันนี้เป็นใบตองอ่อนนะครับผม ก็ต้องตัดมาเยอะ ใบมันเราก็ต้องตัดมาเยอะหน่อยครับผม เราเอามาย่าง เอามาลนไฟนะครับผม เพื่อให้มันเหนียว เอามาลนไฟเพื่อมันเหนียว เนี่ยครับ นี่ไข่ปลา ไข่ปลานี่คือผมหมักเครื่องมาแล้วนะครับผม ตอนนี้ผมจะใส่เครื่องนะครับผม เครื่องพวกผักนะครับผม พวกผักที่เขาห่อหมกทั่วไปเลยครับผม ก็มีพริก มีหอมแดง มีกระเทียม กระเทียมแดง แล้วก็พวกหอมผักชีอะไรประมาณนี้นะครับผม ใส่ไปเลยครับผม <coughs> แล้วเราก็จะคลุกเคล้านะครับผม ให้มันเข้ากันนะครับผม ผมก็จะคลุกเคล้าให้มันเข้ากัน อันนี้เป็นเมนูที่ทำกินเล่น ทำกินทานข้าวได้นะครับผม ไข่ปลาทรงเครื่องย่างใบตองนะครับผม เราก็เตรียมอุปกรณ์ย่างเนี่ยครับผม เราก็จะเอาใบตองมาปูนะครับผม มาปูสักสองสามชั้นนะครับผม แต่ผมจะปูหลายชั้นนะครับผม มันเป็นใบตองอ่อน มันบางนะครับผม ผมจะปูที่สามชั้น 2 ถึง 3 ชั้นนะครับผม เพื่อมันไหม้แล้วมันจะไม่ถึงเนื้อไข่ปลาของเรานะครับผม ผมก็จะปูประมาณนี้นะครับผม 2 ถึง 3 ชั้นนะครับผม ปูเพื่อให้มันไหม้ เพื่อให้มันไหม้แล้วมันไม่ถึงไข่ปลาของเรานะครับผม ไข่ปลาจะได้ไม่ไหม้นะครับผม แล้วก็เอาไข่ปลามาเทเลยครับผม มาเทลงใบตองที่เราลนไฟไว้นะครับผม เทแล้วเราก็จะกระจายให้มันเต็มพื้นที่ที่เราจะใช้งานนะครับผม ไอของไข่ปลาเนี่ยนะครับผม ไข่ปลาทรงเครื่องย่างใบตอง เมนูเด็ดเย็นนี้ครับผม แล้วก็จะ เราก็จะแต่งให้มันแบบเป็นแบนๆนะครับผม แล้วก็จะเอาใบตองที่เรา ลนไฟที่เหลือนะครับผมมาปิดด้านบนนะครับผม แล้วก็จะปิดไว้นะครับผมปิด แล้วผมจะเอามาเติมอีกนะครับผมข้างบนประมาณ 2-3 ชั้นนะครับผม เพื่อทำไมต้อง ห่อใบตองหลายชั้นก็เพื่อว่าถ้ามันโดนไฟถ่านแล้วมันจะร้อนนะครับผมพอมันร้อนปุ๊บ มันจะไหม้ใบตอง มันจะไหม้ใบตองพอมันไหม้ใบตองปุ๊บมันก็จะไปถึงไข่ปลาของเราไข่ปลาเราก็จะไหม้นะครับผมมันจะไม่อร่อย ผมก็ต้องห่อหลายๆชั้นนะครับผม เพื่อกันมันไหม้ไข่ปลาของผมนะครับผม เนี่ยครับผมผมจะห่อหลายๆชั้นเลยครับผม ทำไมถึงห่อใบตองทำไมไม่นึ่ง มันทำหลายๆรูปแบบแล้วครับผมไข่ปลาแล้วใครจะใครแล้วแต่ใครจะถนัดแต่สำหรับผมผมขอย่างใบตองนะครับผมเพราะว่ามันหอมครับผม ย่างใบตองนี่มันหอมมากเลยครับผมยิ่งเครื่องแกงยิ่งเครื่องเราใส่ผักเยอะๆยิ่งหอมครับผม เนี่ยแล้วก็พลิกด้านอีกด้านหนึ่งแล้วก็ห่ออีกนะครับผม ห่อหลายๆชั้นเลยครับผมเพื่อไม่ให้มันไหม้ครับผมเพื่อมันไม่ให้มันไหม้ไข่ปลาของเรานะครับผม เราก็จะห่อไปเลยครับผม พอห่อพอประมาณพอได้ที่แล้วเราก็จะทำการเอาไปย่างไฟ ไข่ปลาเราไปย่างไฟนะครับผมไข่ปลาใบตอง ย่างไฟ เราไปย่างนี่เรานั่งเฝ้าเลยนะครับผม เราต้องพลิกตลอดนะผมเพื่อไม่ให้มันไหม้นะครับผม เราจะนั่งเฝ้าแบบ จนมันสุกนะครับผมเนี่ยครับประมาณเนี้ยนั่งเฝ้าเลยครับผม นั่งเฝ้าเลยครับผมเตาถ่านเนาะครับ ผมจะนั่งเฝ้าจนมันสุกเลยครับผมนี่ครับผมสุกแล้วครับผม มาดูเลยครับผมหน้าตาน่าทานไหมครับผมสุกแล้วครับผมนี่ครับผมไข่ปลาย่างทรงเครื่อง ห่อใบตองย่างนะครับผม เมนูเย็นนี้ ไข่ปลาทรงเครื่องห่อใบตองเตาถ่าน ข้าวเหนียวร้อนๆนะครับผมอร่อยมากเลยครับผมกินข้าวเย็นด้วยกันนะครับพี่น้อง สวัสดีครับ